ใส่บาตรหลวงปู่
เขาเป็นหนุ่มแล้ววันนี้
ใส่บาตรลูก ทำบุญเช้าๆ ใส่บาตร เอาใส่ให้หลวงปู่ลูก สาธุครับ <laughs> พนมมือไว้ลูก พนมมือไว้
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุครับ
สิไปง่ายบ่ล่ะ ถึงสงกรานต์แล้ว
หลังสงกรานต์พุ้นละค่ะ สงกรานต์แล้ว
มาหลาย
นี่ใส่บาตรตอนเช้าบ้านเฮาค่ะ นี่บ้านเฮา ใส่บาตรตอนเช้า วัดอยู่ทางโน้นเด้อค่ะ อากาศเย็นเย็นค่ะวันนี้ อากาศเย็นมาก อันนี้ดอกฝ้ายค่ะ พาชมดอกฝ้ายเมืองเลยที่ <coughs> สวย ดอกฝ้ายสวยๆ จ้านี่ ดอกฝ้ายหน้าบ้านเรา สมัยเป็นเด็กน้อยกินด้วยค่ะนี่ ลูกฝ้ายเล็กๆ นี่ อันนี้จะเป็นดอกที่บาน ดอกฝ้ายใช้ประโยชน์ได้มากมายค่ะ ดอกฝ้าย ดอกฝ้ายค่ะ ทำบุญใส่บาตรแล้วพาชมต้นไม้ดอกไม้หน้าบ้าน บรรยากาศเย็นมากวันนี้ค่ะ เย็นมากเลย เย็นมากๆ เส้นทางนี้จะไปพระธาตุนาดูนค่ะ เส้นทางนี้ไปพระธาตุนาดูน ชมพระอาทิตย์ยามเช้าๆ ค่ะ พระอาทิตย์ยามเช้าๆ แสงทอง ฝนตก 2 วันแล้วอากาศเย็นค่ะ เย็นยามเช้าๆ เย็นมาก เหมือนจั่งกะหน้าหนาวเลยค่ะ บรรยากาศบ้านเราดีเย็นสบาย เช้าๆ ก็จะมีการทำบุญใส่บาตร ใส่บาตรอยู่หน้าบ้านค่ะ บางคนเพิ่นก็ไปจังหันเนาะค่ะ ประเพณีบ้านเราคือไปจังหัน ที่ผู้เฒ่าเพิ่นว่างเพิ่นก็จะไป บางคนไม่ว่างก็จะเป็นการใส่อยู่หน้าบ้านค่ะ ให้ฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงสายลม ดูต้นไม้ ดูพระอาทิตย์ค่ะ เสียงนกค่ะ เสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงจักจั่นเรไร เสียงนก พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ 6 โมงกว่าบ้านเฮา อากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ชมต้นไม้ ชมท้องฟ้า บ้านเรือน เสียงไก่ขัน เสียงไก่ขัน ต้นไม้ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ เพิ่นจะปลูกต้นไม้ไว้หน้าบ้าน ก็จะมีมะละกอด้วย อันนั้นจะเป็นต้นลำไย ต้นลำไยค่ะ ยังไม่ออกผล ก็มีนกมาอาศัยมานอน ชมแสงพระอาทิตย์ยามเช้าๆ ค่ะ พระอาทิตย์ยามเช้าๆ เส้นทางนี้ไปพระธาตุนาดูนจ้ะ ไปพระธาตุนาดูนก็จะ 7 กิโล จากบ้านเราไปพระธาตุนาดูน เทศกาลสงกรานต์ก็จะมีคนมากราบไหว้ ธรรมชาติบ้านเราค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ